สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการอีกแล้วนะครับ ในรายการเบื้องหลังของ6/8นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการพักซ้อมละครนะครับกล้องมันใกล้ไปแล้วนะครับ เอาออกหน่อยครับโอเคครับลองไปดูทางด้านนี้ครับ ต่อเบื้องหลังเล่นอยู่
ถ้าเขาเซ็กซี่
สัญญาณ
เดี๋ยวก็อีหัก
มาบอยแล้วเร็ว ไอ้นักไปดิ ถ่ายคนขี้อายหน่อยนะครับเขาไม่ยอมลุกขึ้นไปเต้นครับถ่ายเขาหน่อยครับเขาขี้อายที่สุดครับเขาไม่ยอมลุกขึ้นไปเต้นกับเพื่อนครับเฮ้ยจอดเดี๋ยวแล้วจอดเดี๋ยวแล้ว
ตัดภาพมา คันหูเหรอ
เอาแบบคุณแม่ขอร้องดิ